วันนี้กับ เจ็ด เคล็ดลับล้างไขมันจากหลอดเลือดสมองนะคะ ใน สาม เดือนนะสำหรับโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าเป็นโรคที่อันตรายมากๆนะคะ อันตรายถึงขั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียชีวิต หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิต หรืออัมพาตตลอดชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตนะคะ การดูแลตัวเอง เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อที่จะลดไขมันหรือว่าล้างไขมันจากหลอดเลือดสมองเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้พี่กานต์เลยได้รวบรวม เจ็ด เคล็ดลับที่จะช่วยพวกเราล้างไขมันออกจากหลอดเลือดสมองได้ใน สาม เดือนนะคะ ใครสามารถทำได้ทั้ง เจ็ด ข้อนะ พี่กานต์รับรองเลยเราจะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองลงมาได้เยอะมากๆ ใครพร้อมแล้วไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยลดการบริโภคแป้งน้ำตาล และอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ เพราะว่าทั้งสามอย่างนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ระดับไขมันในเลือดของเราเนี่ยสูงมากๆนะคะ โดยเฉพาะไขมันตัวไตรกลีเซอไรด์ ถ้าหากว่าเราเนี่ยปล่อยให้ระดับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่าไขมันเนี่ยไปอุดตันเส้นเลือดในสมอง ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับแรกที่อยากให้ทำนะคะ ก็คือลดการบริโภคข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ รวมไปถึงอาหารแปรรูปไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดสมองได้เยอะมากๆ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงลดได้ให้ลดนะคะทุกคน และมาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเพิ่มการทานผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในกลุ่มผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวานเนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์ที่เยอะมากๆ โดยเฉพาะผักใบนะคะ มีไฟเบอร์เยอะมากๆ แล้วก็มีแป้งต่ำนะ ซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมไขมันเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเบอร์ของเขาเนี่ยเขาจะไปดูดซับไขมันที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ขับถ่ายออกมานะคะ ซึ่งทั้งสองกลไกนี้แหละจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดระดับไขมันในเลือดโดยรวม และช่วยล้างไขมันที่อยู่ในเส้นเลือดสมองได้อีกด้วยนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะสำหรับใครที่มีเวลานะอยากให้ได้สักประมาณวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเฉลี่ยให้ได้สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ อาจจะใช้วิธีการเดินก็ได้ว่ายน้ำหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้ ถ้าหากว่าให้ง่ายๆ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะเดินนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ ห้าพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วย burn ไขมันเนี่ยเอามาใช้เป็นพลังงานได้เยอะขึ้นนะคะ และพี่กานต์อยากแนะนำเพิ่มเติมก็คือสัดส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ ก็คือ cardio แล้วก็ weight training นะคะ ซึ่ง cardio เนี่ยก็คืออย่างเช่นตะกี้ที่แบบว่าการเดินการวิ่งการปั่นจักรยานการว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเวลาที่ออกกำลังกายเหล่านี้เนี่ยหัวใจเราจะเต้นเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งสัดส่วนในการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สามามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ weight training ก็คือการ plank การ squat การยกน้ำหนักต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของการเพิ่มกล้ามเนื้อ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้เนี่ย มันคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยเพิ่มเตาปฏิกรณ์ที่จะไปเผาผลาญไขมันเนี่ยเอามาใช้ได้เยอะขึ้น ยิ่งกล้ามเนื้อเยอะ ยิ่งเผาผลาญไขมันได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ cardio สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ weight training อีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้ดีมากๆ และช่วยล้างไขมันจากหลอดเลือดสมองได้ดีมากๆนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่สี่นะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยงดสูบบุหรี่และก็งดการดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยเขาจะมีส่วนทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการอักเสบเกิดการอุดตันได้นะคะ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเส้นเลือดในสมองด้วย ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีแคลอรี่ที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ ดื่มในทุกๆวันหรือว่าดื่มในปริมาณที่เยอะเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระดับไขมันที่สูงนะคะ เมื่อไหร่ที่ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเมื่อนั้นแหละเราจะเกิดปัญหาเส้นเลือดในสมองอุดตันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นทั้งบุหรี่แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดนะคะและเคล็ดลับที่ห้านะคะ อยากให้พวกเราเลือกทานไขมันดีที่เพิ่ม เอช ดี แอล นะคะ ซึ่งในส่วนของไขมันดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้จากปลาทะเลนะคะ อาจจะเป็นปลาทู ปลาทูน่า ปลาแซลมอนนะคะ รวมไปถึงถั่วเปลือกแข็งและน้ำมันมะกอก ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มไขมันดี เพิ่มโอเมก้าสาม เพิ่ม เอช ดี แอล ได้เนี่ย ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการล้างทำความสะอาดหลอดเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นไขมันดีถ้าเป็นไปได้เลือกบริโภคกันในทุกๆวันนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่หกนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยทำ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting นะคะ อาจจะเป็น สิบหก แปด นะคะ ก็คือมีระยะเวลาของการทานอาหารเนี่ยแปดชั่วโมง ระยะเวลาของการอดอาหารเนี่ยสิบหก ชั่วโมงนะคะ ในช่วงที่เราไม่ได้รับประทานอาหารเนี่ยร่างกายจะดึงเอาไขมันเนี่ยมาใช้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครอยากลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ ลองทำ ไอ เอฟ กันดู และมาถึงเคล็ดลับที่เจ็ดนะคะ ก็คืออยากให้พวกเรานอนให้ดีนอนให้มีคุณภาพ ในเรื่องของการนอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เรานอนเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญออกมาตัวหนึ่งก็คือ growth hormone นั่นเอง growth hormone เนี่ยเอาไว้สำหรับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเส้นเลือดต่างๆนะคะ ให้ฟื้นฟูสภาพกลับมาตรงกันข้ามถ้าหากว่าเราเนี่ยนอนหลับได้ไม่ดีนอนหลับไม่สนิทหรือว่านอนน้อยนะคะ ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับไขมันในเลือด หรือควบคุมความดันได้ ซึ่งทั้งน้ำตาลในเลือดไขมันและความดันเนี่ยจะเป็นตัวการสำคัญนะคะ เป็นตัวส่งเสริมที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบ เส้นเลือดในสมองอุดตันได้ เพราะฉะนั้นไปนอนให้เพียงพอนะคะ วันหนึ่งเนี่ยนอนหลับสนิทให้ได้สักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เน้นย้ำเวลานอนควรจะเป็นช่วงกลางคืน เพราะว่ากลางวันเนี่ยโกรทฮอร์โมนจะไม่หลั่งนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ เจ็ด เคล็ดลับที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการล้างไขมันออกจากหลอดเลือดสมองของเรานะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง พวกเราถ้าหากว่าไม่อยากเสี่ยงต่อปัญหาเส้นเลือดสมองตีบแตกตันทำกันให้ครบทุกข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ งดการบริโภคข้าวแป้งน้ำตาลและอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ สอง เพิ่มการทานผักและผลไม้ที่ไม่หวาน สาม ให้พวกเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ อาจจะเป็น cardio บวกกับ weight training นะคะ ในอัตราส่วน สาม สิบ เจ็ดสิบ อันนี้เนี่ยก็จะดีต่อการ burn ไขมัน อันที่สี่ งดสูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ และอันที่ห้า รับประทานไขมันดีนะคะ มีการเพิ่มโอเมก้าสาม เพิ่ม เอช ดี แอล ได้ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดหลอดเลือดนะคะ ไขมันดีส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากปลาทะเลนะคะ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาทู ปลาทูน่า ถั่วเปลือกแข็งนะคะ ถั่วอัลมอนด์ ถั่วพิสตาชิโอ ถั่วแมคคาเดเมีย รวมไปถึงน้ำมันมะกอกนะคะ บริโภคได้ในทุกๆวันจะทำให้หลอดเลือดสะอาด และก็หลอดเลือดแข็งแรง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะคะ และเคล็ดลับที่หกนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยทำ ไอ เอฟ นะคะ เพราะในช่วงที่เราไม่ได้รับประทานอาหารร่างกายจะดึงไขมันเอามาใช้เป็นพลังงาน ลดไขมันในเลือดได้ดีมากๆ และสุดท้ายนะคะ อันที่เจ็ดก็คืออยากให้พวกเรานอนให้ดีนอนให้มีคุณภาพนะคะ หลับให้สนิทตลอดทั้งคืน อันนี้เนี่ยก็จะดีมากๆ เพราะว่าโกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ดีมากๆ คุมน้ำตาล คุมเบาหวาน แล้วก็คุมความดันได้ดีอีกด้วยนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริง และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ